อ่านะครับมาแล้วนะครับใกล้ถึงวันแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับได้เลขเด็ดกันหรือยังนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมว่านะครับเลขนี้ยังต้องตามนะครับยังไงก็ต้องตามนะครับไม่ตามไม่ได้นะครับอย่าพลาดนะครับสำหรับในเลขนี้นะครับซึ่งจะเป็นนะครับที่ผมจุดนะครับเลขธูปเนาะในงวดนะครับของวันที่สิบหกนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมว่าเลขนี้ต้องตามต่อนะครับไม่ตามไม่ได้นะครับนะนะครับถ้าไม่ตามเดี๋ยวจะเสียใจนะครับออกมาแล้วอ่านะครับก็จะเป็นเลขธูปเนาะเลขธูปนะครับที่ผมจุดขอนะครับจากตาไข่นะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ผมได้นำมาบูชานะครับซึ่งไม่เคยนะครับขอเลยเพิ่งขอในงวดแรกนี่แหละครับเพิ่งขอในงวดแรกครั้งแรกเลยนะครับที่เป็นองค์นะครับใหญ่นะครับที่ได้บูชามานะครับก่อนที่จะไปดูนะครับเรามาดูสูตรนี้นะครับผมไม่อยากจะให้พลาดเลยนะครับจะเป็นสูตรนะครับเลขวิ่งตัวเดียวเลยนะครับตัวเดียวในงวดที่แล้วให้หกไปตัวเดียวนะครับซึ่งสูตรนี้เป็นยังไงนะครับก็คือถ้าจะหาในวันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนเนาะต้องเอาเลขหน้าเลขท้ายสามตัวนะครับของงวดก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนบางท่านก็ยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับผมก็คือนะครับนำเลขหน้าเลขท้ายสามตัวเนาะมานะครับแล้วก็จะมาดูเลขหน้านะครับเลขหน้าหลักร้อยเยอะกว่านะครับดูหลักร้อยเยอะกว่านะครับเราก็เอาชุดนั้นลงมาตั้งไว้รอนะครับเรามารอเลขท้ายสามตัวนะครับดูนะครับหลักร้อยอันไหนเยอะกว่าเอาชุดนั้นมานะครับแล้วก็มาลงไว้นี่แหละครับจับบวกกันนะครับก็ได้ชุดนี้มานะครับบวกกันเสร็จนะครับก็จะนำนะครับนี่หลังนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะบวกกันรวมกันได้ผลลัพธ์ก็โชคดีกันไปในงวดที่แล้วส่วนงวดนี้นะครับผลก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นเจ็ดนะครับซึ่งมันหลักร้อยในเลขท้ายสามตัวมันเหมือนกันเนาะนะนะครับซึ่งมาดูที่หลักสิบอันไหนเยอะกว่าก็ต้องเป็นชุดนี้นะนะครับซึ่งผมเอามาแล้วนะครับก็จะเป็นเจ็ดนะครับผมก็เลยทำเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้เพราะว่ามันหลักร้อยมันเหมือนกันเนาะมันออกมาแบบนี้มันน้อยมากนะครับมันออกมาแบบนี้มันน้อยมากนะครับก็เลยเผื่อไว้นะครับก็เลยลองเอาชุดนี้นะนะครับก็เลยมาตั้งนี้อีกนะครับก็เลยจะเป็นแปดนะครับที่แน่ๆนะเจ็ดนะครับเจ็ดนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับแต่ตัวรองนะครับก็คือแปดทำเผื่อไว้เนาะอ่านะครับก็ลองลองดูนะครับลองจับไปดูนะครับก็ไปดูเลขนะครับที่จุดในงวดที่แล้วเนาะไปดูกันเลยนะครับผม มาแล้วครับนี่แหละครับที่ไม่อยากจะให้พลาดนะครับผมว่าในงวดนี้นะครับต้องตามต่อนะครับต้องตามต่อนะครับสำหรับในเลขธูปนะครับอันนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับเลขธูปนี้นะครับซึ่งผมจุดขอนะครับ ในงวดวันที่สิบหก นะครับพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งงวดนั้นไม่มานะครับ ผมเชื่อว่านะครับก็มีอะไรสักอย่างนะครับดลจิตดลใจนะครับว่าให้ต้องตามเลขนี้ต่อนะครับในงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคม นะครับ นี่แหละครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ ผมขอนะครับจากตาไข่นะครับ ซึ่งได้นำมาบูชา นะครับ เพิ่งเคยขอในงวดแรกนะครับส่วนเหรียญนะครับเหรียญก็ ขอ งวด สองสาม งวดแล้วนะครับเหรียญที่อยู่ตรงแก้วนะครับซึ่งผม ได้นำมานะครับ บูชามาจากนั่นแหละครับภาคใต้เลยนะครับ ที่วัดเจดีย์ตาไข่เลยนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ สาธุเด้อนะครับขอบารมีตาไข่นะครับขอโชคขอลาภนะครับในงวดของวันที่ หนึ่งธันวาคมนี้ด้วยนะครับยังไงก็ต้องตามนะครับยังไงก็ต้องตามเลขธูปเลขนี้นะครับในงวดของวันที่ หนึ่งนะครับธันวาคมเป็นยังไงบ้างครับได้ดูสูตรนะครับ กันไปบ้างไหมครับสำหรับ ในหลายๆสูตรนะครับก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตามทุกสูตรก็ได้นะครับคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องตามทุกสูตรทุกตัวนะครับซึ่งผมก็ลงในโค้งสุดท้ายให้ดูแล้วนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับงวดที่แล้วนี่ให้ไปตัวเดียวเลยนะครับให้เน้นๆตัวเดียวหกตัวเดียวเลยนะครับแต่จับคู่นะครับจับไม่โดนหนึ่งนะครับไม่มีหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับในงวดที่แล้วนะครับไม่มีหนึ่งกับสี่เลยนะครับ ก็เน้นให้หกตัวเดียวซึ่งงวดนี้เน้นให้แล้วนะครับยังไงก็ไปดูกันได้นะครับนี่แหละครับซึ่งผมก็ ถ้าโชคดีนะครับผมก็ได้ บอกตาไข่นะครับว่าจะ ซื้อหุ่นแบบนี้นะครับนะนะครับมาถวายให้นะครับ ซื้อมาให้ ถวายให้ ตาไข่นะครับผมคิดว่านะครับ ท่านก็คงชอบนะครับ ก็ถ้าในคลิปนี้นะครับมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกทุกท่านด้วยนะครับซึ่งไม่รู้แหละนะครับผมว่ามีอะไรดลจิตดลใจอะไรสักอย่างนะครับให้ผมมา ต้องได้มาดูคลิปนี้อีกนะครับต้อง มาตามคลิปนี้อีกนะครับเนาะ นั่นแหละครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะมีเลขธูปนะครับแล้วก็ จะมีเลขนะครับ ซึ่งผม นะครับจะเป็นเลขสลากเนาะ <laughs> นะครับซึ่งผมได้นำนะครับ ตัวเลขม้วนเนาะใส่ไว้ในกล่องนะครับ ก็ระหว่างรอเลขธูปนะครับเดี๋ยว ไปดูนะครับเลข ที่ผมจับนะครับ ซึ่งเขียนนะครับที่แรกผมว่าจะเอาเป็นลูกปิงปองนั่นแหละครับซึ่งหาไม่ทันนะครับหาไม่ทันนะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับเนาะอ่านะครับเอาเป็นเลขเลขเลขอะไรเอาเป็นเลขปิงปองนะครับเนาะจับขึ้นมาล้วงขึ้นมาดูเลยนะครับเขียนเป็นตัวเลขเลยนะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับก็จะเป็น เขียนเลขพันใส่กระดาษก่อนนะครับ ก็นี่แหละครับก็จะเป็นนะครับตัวเลขนะครับตัวเลขที่ผมเอาใส่กล่องกล่องนี้นะครับก็คือจะเป็นกล่องใส่นะครับตาไข่มานะครับ ที่บูชามาแล้วก็นี่แหละครับผมก็เอากระดาษพันอย่างนี้นะครับเขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะครับม้วนๆนะครับลงไปในกล่องนี้นะครับกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับที่นำตาไข่มาเนาะที่ผมไปบูชานะครับ นี่แหละครับก็เราก็รอเลขทูบนะครับรอเลขทูบนะครับ นี่เลยครับม้วนลงไปแล้วหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมนะครับบอกไว้เนาะนะนะครับบอก ในเลขทูบไว้นะครับถ้านะครับ ข้างล่างนะครับเลขตัวท้ายข้างล่างนะครับเลขทูบเป็นเลขคี่นะครับ แสดงว่าตะไคร่ให้จับมานะครับ กระดาษเมื่อกี้นะครับจับมาสามตัวนะครับถ้าเป็นเลขคู่นะครับจับกระดาษมาสองตัวนะครับผมก็ซึ่งตามนั้นนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับเนาะเดี๋ยวผมนะครับตัดนะครับตัดคลิปไปตรง เลขทูปนะครับหมดแล้วนะครับเราก็จะไปดูกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปดูกันเลย นี่แหละครับเราจะซูมกันเข้าไปนะครับ ใครแคปหน้าจอได้ก็แคปเลยนะครับ นี่แหละครับ ตัวแรกชัดอยู่นะครับตรงกลางก็ชัดอยู่นะครับตัวข้างล่างนะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับข้างบนเนาะนะนะครับ นี่แหละครับขอให้โชคดีกับเลขทูปนะครับ ดูเลขทูปกันเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะมาจับนะครับกล่อง นะครับข้างล่างเป็นเลขคี่ใช่ไหมครับก็ต้องจับมาสามเลขนะครับจับมาเลขมา สามตัวนะครับจับเสร็จก็จะม้วนลงไปเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูเลขตัวแรกนะครับเขย่าแล้วนะครับเขย่าแล้วนะครับ สาธุเด้อนะครับสาธุนะครับขอบารมีตาไข่นะครับขอนะครับขอให้คนที่เข้าดูคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ด้วยนะครับ นะนะครับเริ่มจะล้วงแล้วนะครับผมอ่านะครับตัวเลขแรกนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับหยิบขึ้นมาแล้วนะครับกระดาษใบนี้นะครับ เอาออกมาเป็นเลขไหน เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง นะครับผม ก็ขอให้มีหนึ่งนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมวันที่หนึ่งก็ต้องมีหนึ่งนะครับใช่ไหมครับต้องใช่สิครับนะนะครับก็จะม้วนกลับไปเหมือนเดิมครับต้องม้วนกลับไปเหมือนเดิมหมุนหมุนหมุนลงไปหยอดลงไปในกล่องเขย่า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 แล้วก็กินนะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นมนะครับเขย่านะครับแล้วก็ล้วงขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับจะได้ตัวไหนนะครับใบนี้นะครับ เป็นเลขเจ็ดนะครับตัวที่สองเป็นเลขเจ็ดนะครับ ล้วงมาสองตัวแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับนั่นแหละครับ มีอะไรโดนจิตโดนใจผมนะครับให้ต้อง นำคลิปนี้มาดูอีกนะครับนำมาต้องตามอีกนะครับตัวเลขนี้ นะครับ ตัวที่สามเป็นตัวไหนนะครับเป็นตัวไหนนะครับล้วงมาแล้วนะครับ เอาออกมาเอาออกมาสินะครับเป็นตัวไหนนะครับ แปดนะครับ นั่นแหละครับครบสามตัวแล้วนะครับสำหรับตัวเลขที่จับขึ้นมานะครับเดี๋ยวงวดหน้านะครับเดี๋ยวเอาเป็นลูกลูกปิงปองเนาะ <laughs> มาจับดีกว่านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดขอ โทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ